กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะคุณผู้ฟัง สัปดาห์นี้เราไปตามดูเรื่องของกฎหมายคุมโรงหนังยังตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะคะ คุยกันกับคุณเขมพัฒน์ทฤษฎีคุณ นักวิจัยอาวุโสด้านกฎหมายเพื่อการพัฒนาของ TDRI ค่ะ คุณเขมพัฒน์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปวินามัยและท่านผู้ฟังนะครับ
ค่ะ พูดถึงกฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมโรงภาพยนตร์เนี่ยอยากให้เล่าภาพรวมให้ฟังหน่อยนะคะว่ากฎระเบียบที่เป็นประเด็นสำคัญสำหรับผู้ประกอบการกับความอยู่รอดในธุรกิจของเขานี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็จริงๆถ้าเราพูดถึงเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับภาพลงภาพยนตร์นะฮะอาจจะขอฉายให้เห็นภาพกว้างๆก่อนว่ามันมีกฎหมายทั้งหมดอยู่3ฉบับนะฮะ
ค่ะ
ฉบับแรกเนี่ยก็คือตัวของพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์นะครับผมซึ่งอันนี้เป็นกฎหมายที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการฉายการกำหนดพวกเรตติ้งหรือการกำหนดพวก การ เงื่อนไขในการนำเข้าภาพยนตร์ต่างประเทศมาฉายในประเทศนะฮะอันนี้จะเป็นตัวพระราชบัญญัติฉบับแรกนะฮะ
ค่ะ
ฉบับที่สองเนี่ยคือกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานะฮะอันกฎหมายฉบับนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะคุ้มครอง สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆการเอาพวกภาพยนตร์มาฉายก็ต้องเป็นภาพยนตร์ที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับผม แล้วไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ถึงจะเป็นการฉายภาพยนตร์ที่ถูกตามกฎหมายไทยนะฮะแล้วก็อันที่3คือกฎหมายที่เรา น่าจะเป็นประเด็นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง micro cinema ที่เราพูดถึงกันก็คือเรื่องของกฎหมายควบคุมอาคารนะครับผม ก็คือตัวกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยมีการออกหลักเกณฑ์ในการควบคุมอาคารประเภทพิเศษก็คือตัวอาคารที่เราเรียกว่าอาคารที่เป็นโรงมหรสพนะครับผมซึ่งก็คือรวมถึงโรงภาพยนตร์ด้วยครับผมอันนี้คือภาพกว้างๆของกฎหมาย3ฉบับที่จะเกี่ยวข้องกับ ผู้ประกอบธุรกิจโรงภาพยนตร์นะครับ
ค่ะก็มีหลายส่วนนะคะว่าด้วยพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์เรื่องของการฉายภาพยนตร์เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็เรื่องของสถานที่ตั้งเป็นไมโครซีนีมาก็มีกฎหมายควบคุมอาคารนะคะซึ่งนี่เป็นประเด็นหนึ่งที่วันนี้อยากจะคุยกันในรายละเอียดนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีกรณีโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กปิดตัวลงไปแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายควบคุมอาคารอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆอาจจะลอง เล่าให้ทุกท่านฟังก่อนนะฮะว่าเวลาเราพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะฮะ
อืม
ซึ่งจริงๆตัว micro cinema เองเนี่ยเป็นภาพสะท้อนที่ดีเลยว่าบรรดาพวกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับใบอนุญาตในอุตสาหกรรมไทยเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ร่วมกันอย่างน้อย4อย่างอันนี้พอเวลาเราไปดูอุตสาหกรรมไหนเวลาเราบอกว่ามีข่าวว่าประกอบธุรกิจมีปัญหาติดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย concept มันคล้ายๆกันหมดนะฮะอันดับแรกเลยคือกฎหมายไทยเนี่ยอาจจะล้าสมัยและไม่ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของสังคมพวกกิจกรรมต่างๆที่มันเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือว่ารูปแบบของการใช้ชีวิตคนมันก็เปลี่ยนไปแต่ตัวกฎหมายมันไม่ได้เปลี่ยนมันยังยืนอยู่บนวิธีคิดแบบเดิมนะฮะ สองคือการบังคับใช้กฎหมายมันอยู่บนมาตรฐานเดียวกันหมดมันเหมือนตัดเสื้อไซส์เดียวฮะใช้กับคนทุกคนมันก็กลายเป็น one size fit all ซึ่งในความเป็นจริงคือมันไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะกฎหมายมันควรจะต้องคำนึงถึงพวกขนาดหรือความเสี่ยงของการประกอบกิจการในแต่ละประเภทว่าขนาดเล็กความเสี่ยงอาจจะน้อยกว่าไอ้ส่วนนี้ก็มันก็ควรจะต้องถูกดีไซน์กฎออกมาเพื่อให้ครอบคลุมกับความเสี่ยงของเขาอันที่3ก็คือมาตรการต่างๆเนี่ยมันตั้งอยู่บนความระแวดระวังมากเกินไปนะฮะเป้าหมายของกฎหมายส่วนใหญ่มันคือการสร้างเงื่อนไขที่เราเรียกว่า do and don't นะฮะแต่ถ้าว่ากฎหมายไทยเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะสร้างเรื่อง don't มากกว่าโดยเฉพาะความกังวลที่กระทบต่อในเรื่องของปัญหาต่างๆเช่น ถ้าทำอย่างนี้แล้วจะทำให้คนเดือดร้อนไหมทำอย่างนี้แล้วจะกระทบกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งพวกเงื่อนไขพวกนี้มันมักจะมาในรูปแบบของใบอนุญาตนะฮะแล้วก็สุดท้ายคือกฎหมายเนี่ยมันซ้อนทับผูกโยงกันเป็นใยแมงมุมโดยเฉพาะกรณีที่เกิดขึ้นกับ ใบอนุญาตต่างๆเนี่ยมันมักจะกลายเป็นระบบที่ซับซ้อนทำให้คนยุ่งยาก ซึ่งตัว micro cinema เองเนี่ยมันสะท้อนปัญหาทั้ง4ด้านนี้ออกมานะครับ อันแรกเลยเนี่ยเงื่อนไข ในปัจจุบันเนี่ยของ micro cinema เองเนี่ย มันกลายเป็นว่าธุรกิจใน ธุรกิจภาพยนตร์เนี่ยถ้าเราไปสังเกตดีๆจริงๆมันคืองานด้านความคิดสร้างสรรค์นะการทำนวัตกรรมการพัฒนาสื่อสร้างสรรค์การเข้าสู่ความบันเทิงของประชาชนแต่ในขณะเดียวกันมันกลายเป็นว่าธุรกิจประเภทภาพยนตร์เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือโรงฉายเนี่ยมันมีแค่แบรนด์ใหญ่ๆ2แบรนด์ในประเทศ
ค่ะ
ปัญหาของ micro cinema เนี่ยมันก็เลยเกิดมาจากการที่กฎหมายเนี่ยมันโยงกันระหว่าง2อย่างหนึ่งคือใบอนุญาตสำหรับฉายภาพยนตร์เนี่ยคนที่จะขอใบอนุญาตฉายภาพยนตร์ได้ทำโรงหนังได้เนี่ยต้องไปขอใบอนุญาตรับรองอาคารที่เป็นโรงมหรสพก่อนตามกฎหมายควบคุมอาคาร
อืม
ทีเนี้ยไอตัว อาคารประเภทเนี้ย
ค่ะ
มันก็มีความจำเป็นหรือมีความสำคัญอยู่ในบริบทของมันคือเพราะว่าเรามองว่าอาคารประเภทนี้มันคืออาคารสาธารณะในอดีตเนี่ยสำคัญมากว่าอาคารสาธารณะมันต้องแข็งแรงมั่นคงปลอดภัยเราอาจจะเคยเห็นข่าวที่ผ่านๆมาว่าในอดีตมันจะมีข่าวเช่นโรงแรมถล่มอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งโรงแรมก็เป็นอาคารสาธารณะประเภทหนึ่งเหมือนกัน
อืม
แต่ปัญหาคือพอยุคสมัยมันเปลี่ยน ความเป็นอาคารสาธารณะมันก็ยังมีอยู่แต่ว่าสเกลของความเป็นสาธารณะหรือพื้นที่สาธารณะมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
พื้นที่สาธารณะอาจจะไม่จำเป็นต้องคนเยอะๆมันอาจจะเป็นพื้นที่สาธารณะที่คนน้อยๆก็ได้คนบางกลุ่มก็ได้ แต่ว่าพอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นกฎหมายมันไม่ได้เปลี่ยนกฎหมายยัง concern อยู่บนมาตรฐานของอาคารขนาดใหญ่ นะฮะสเกลของความเป็นสาธารณะมันเปลี่ยนแต่ความ ตัวอาคารมันไม่เปลี่ยนกฎหมายก็เลยไป concern กับเรื่องใหญ่ๆอยู่นะฮะ กับอีกอันหนึ่งที่มันเกิดปัญหาคือ เทคโนโลยีมันเปลี่ยน แล้วรูปแบบของการประกอบธุรกิจก็เปลี่ยนแต่ก่อนอาคารที่ทำโรงภาพยนตร์มันต้อง concern เป็นพิเศษพอๆกับอาคารสาธารณะอื่นๆและอาจจะมากกว่าเพราะว่ามันมีคนอยู่จำนวนมากแล้วคนอยู่นิ่งๆในพื้นที่อะไรเงี้ยฮะ เนื่องจากว่าสมัยก่อนเทคโนโลยีบางอย่างเช่นฟิล์มเป็นวัตถุที่ไวไฟติดไฟง่ายถ้าอยู่ในความร้อนอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโรงภาพยนตร์ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ฟิล์มในการฉายภาพยนตร์แล้วเป็นดิจิตอลหมดเลย
ค่ะ
เปิดไฟล์มาเล่นหนังซึ่งอันนี้มันก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเราจะไปต้องมีสเกลของสถานที่ขนาดใหญ่หรือต้องมีเงื่อนไขของอาคารที่เป็นอาคารสาธารณะขนาดใหญ่อีกต่อไปอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในบริบทปัจจุบันอย่างเคสของ micro cinema ที่เราพูดถึงกันนะครับ
พอจะมองเห็นปัญหาแล้วก็อาจจะไปดูเรื่องของตัวกฎหมายที่อาจจะไม่ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันที่กฎหมายยังเป็นฉบับเดิมอยู่แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะทีนี้เรื่องของ micro cinema กับเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้ประกอบการเขาได้มีการสะท้อนเรื่องนี้ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ TDRI เนี่ยมีการนำเสนอทางออกไปแล้วบ้างไหมคะ
ครับ ที่ผ่านมาจริงๆเรื่อง micro cinema เนี่ยก็มีการพูดถึงพอสมควรนะฮะ
อืม
คือจริงๆหลายๆครั้งอย่างเช่นงานวิจัยที่เราเคยทำมาเช่นการ ทำกิโยตินกฎหมายเราก็เคยทำกิโยตินเรื่องกฎหมายท่องเที่ยวซึ่ง เรื่องการฉายภาพยนตร์เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ที่เราทำนะฮะ เราก็ค้นพบว่าเขาก็มีการร้องเรียนไปยังหรือว่าขอปรึกษาหารือไปกับทางกระทรวงวัฒนธรรมเหมือนกันว่า มันเริ่มมีเทรนด์ของการฉายภาพยนตร์
อืม
ซึ่งยอมรับว่า micro cinema มันสัมพันธ์กับวัฒนธรรมการเสพภาพยนตร์ของคนเหมือนกันว่าเป็นพวกหนังนอกกระแสภาพยนตร์โรงเล็กอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
พวก หนังที่เป็นหนังอินดี้ซึ่งพวกนี้มันเป็นวัฒนธรรมเฉพาะกลุ่มมันไม่ mass เนาะฮะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ การทำพวกหนังสั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทีเนี้ยการที่พอเราต้องการพื้นเรามีความต้องการอย่างเงี้ยแต่เรามีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่ฉายภาพยนตร์เพราะโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นโรงขนาดใหญ่ไปเลย
ค่ะ
ซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาในส่วนนี้เขาก็มีการยกข้อถกเถียงพวกนี้ขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนยังไม่ได้มีการตอบสนองเท่าไหร่นะครับในขณะเดียวกันพอเราพูดเรื่องโรงภาพยนตร์อย่างเงี้ย ตัวอาคารเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของกระทรวงวัฒนธรรมอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขาเพราะว่าเขาก็เป็นเหมือน buffer ที่ดูในเรื่องนี้คือเขาก็พยายาม raise ประเด็นเหมือนกันแต่ว่าข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องอาคารอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเขาแต่อยู่กับกรมโยธาธิการและผังเมืองนะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง ตัวคุณสมบัติของอาคารเนี่ยถ้าไปดูในกฎหมายที่แบ่งประเภทโรงมหรสพเนี่ยกฎหมายไม่เคยมองโรงมหรสพในลักษณะที่ไม่ได้เป็นอาคารขนาด แบบอาคารขนาดเล็กเลยหรืออย่างเคสที่เราพูดถึงกันก็มันเขาตั้งโรงภาพยนตร์ในอาคารพาณิชย์
อืม
ภาพของโรงมหรสพหรือโรงภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นอาคารขนาดใหญ่หมดเลยทั้งเป็นแบบอาคารเดี่ยวๆตั้งอยู่แห่งเดียวหรืออาคารที่ประกอบกิจการรวมกับอย่างอื่นก็คือพวกโรงหนังที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือไม่งั้นก็ไปเป็นที่ฉายหนังกลางแจ้งแบบหนังกลางแปลงนะฮะ ซึ่งกฎหมายเนี่ยลง detail ของพวกอาคารประเภทนี้เยอะมากเช่นการมีเครื่องสำรองไฟการมีสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้การมีบันไดหนีไฟการมีถังดับเพลิงที่มีมาตรฐานมอก.หรือว่าโรงภาพยนตร์ต้องมีทางเดินกว้างเท่าไหร่นะฮะหรือในอดีตแม้แต่กระทั่งกำหนดด้วยซ้ำว่าต้องมีห้องน้ำกี่ห้องนะฮะ
อืม
แต่ว่าพยายามปรับเปลี่ยนมันก็มีความเปลี่ยนบ้างแต่มันไม่ได้มันเป็นการไปแก้ไข detail ของเงื่อนไขต่างๆมากกว่านะฮะซึ่งก็เลยทำให้แบบว่าการแก้ไขปัญหาจะยังไม่ได้ช่วย ช่วยให้เกิดส่งเสริมให้เกิดโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กมากเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็การไปแก้ไขกฎระเบียบที่สอดคล้องกับสถานการณ์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้น ยังไม่มีการไปแก้ไขกฎระเบียบต่างๆเนี่ย สิ่งที่ไทยจะเสียโอกาสไปนี่ก็น่าจะมีเหมือนกันนะคะ มีการประเมินเป็นรูปธรรมไหมคะว่าการที่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะเสียโอกาสยังไงบ้างนะคะ
ครับจริงๆการไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยอันนี้เนี่ยยังไม่มีการประเมินที่เป็นรูปธรรมนะฮะอย่างที่เรียนให้คุณปวีณามัยและท่านผู้ฟังทราบว่าอย่างที่บอกว่าปัจจุบันนะคือโรงหนังเนี่ยเราอยู่ในประเทศที่เครือโรงหนังมีแค่2โรงขนาดใหญ่นะฮะ
อืม ค่ะ
นี่ก็เขาครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศนะฮะว่าแบบธุรกิจของเขาครอบคลุมทั้งประเทศก็เครือแรกก็มีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์แบบ 80% ของธุรกิจทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะ180 สาขาอีกอันนึงก็มีรวมกันประมาณแบบ40 สาขา66 สาขาอะไรอย่างเงี้ยฮะขออภัยครับผมแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่มันหายไปคือมันทำให้ภาพยนตร์โรงเล็กเนี่ยหายไปแล้วถ้าสมมุติว่ามองในเชิงแบบวัฒนธรรมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพื้นที่ทางวัฒนธรรมเราหายไปนะฮะภาพยนตร์ขนาดใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าเขาอาจจะแบ่งพื้นที่บางส่วนสำหรับงานทางวัฒนธรรมได้งานที่เป็นกิจกรรมได้
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ มัน ไม่สามารถทำได้ตลอดเวลา ในแง่หนึ่งคือเขาอาจจะทำได้ในลักษณะของงานเชิงการกุศล CSR ต่างๆแต่พื้นที่ทางวัฒนธรรมมันเป็นพื้นที่ที่เราต้องการพื้นที่เปิดกว้างที่ให้เราสามารถเข้าไปเสพสื่อประเภทนี้ได้ ข้อดีของโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กซึ่งเป็นหรือว่าโรงแบบที่เราเห็นในหน้าข่าวเนี่ยคือการเอาหนังนอกกระแสซึ่งมันไม่ได้อยู่ ในความสนใจของคนไทยส่วนใหญ่แต่เป็นหนังที่พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมพูดถึงสังคมหรือเป็นหนังสารคดีซึ่งมันเป็นสิ่งที่ สังคมควรให้ความสำคัญเพราะของพวกนี้เป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมในขณะเดียวกัน พื้นที่ของโรงภาพยนตร์ประเภทนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับการก่อกำเนิดพวกหนังสั้นความคิดสร้างสรรค์ผลงานของนักศึกษานักนิสิตที่เอามาใช้ในการทดลองแล้วก็ทำให้เกิด การ ดูว่าโครงการนี้มันจะต่อยอดทางโปรเจกต์ยังไงได้บ้างซึ่งถ้าเราต้องการสนับสนุนในเชิงการส่งออกวัฒนธรรมหรือที่รัฐบาลเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ยฮะพื้นที่แบบนี้สำคัญมากเพราะมันเป็นการฟูมฟัก วัตถุดิบตั้งต้นในการส่งออกทางวัฒนธรรมต่อไปครับ
อืมค่ะดังนั้นก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการเสียโอกาสเป็นตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวเลขชัดๆนะคะแต่ว่าที่เล่าให้ฟังนี่คือเห็นภาพชัดเลยนะคะว่าสิ่งที่เราจะเสียไปก็คือเราพูดเรื่องของการผลักดันอุตสาหกรรมสร้างสรรค์พูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่าสิ่งที่เป็นจริงเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ด้วยตัวกฎระเบียบแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยพอสถานการณ์มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยค่ะทางออกที่ทาง TDRI ได้ไปศึกษามาเนี่ยค่ะมีการนำเสนอทางออกเอาไว้แล้วบ้างไหมคะยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆในมุมของผู้วิจัยเองเนี่ยฮะก็เราก็ติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะฮะคืออย่างในช่วงนี้ก็อาจจะมีกระแสที่เหมือนกันที่พูดเรื่องว่าเราต้องแก้ไขระดับพรบควบคุมอาคารเลยซึ่ง
อืม
อันเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ในมุมมองผู้วิจัยคือมันอาจจะไกลเกินไปนะครับอย่างเฉพาะของเคส
อ๋อ
micro cinema นะตอนนี้สิ่งที่อาจจะทำได้และเป็น quick win ที่สุดคือการ ไม่ออกกฎกระทรวงฉบับใหม่มาเพื่อที่จะกำหนดรายละเอียดสำหรับเงื่อนไขของอาคารที่ทำเป็น โรงภาพยนตร์ขนาดเล็กประเภทนี้ได้ก็อาจจะเป็นการแก้ไขกฎหมายของ กรมโยธาธิการและผังเมืองฉบับเดิมก็คือกฎหมายกฎกระทรวงที่พูดถึงอาคารมหรสพเดิมนะฮะเพื่อให้มันมีสเปคของอาคารอีกประเภทหนึ่งขึ้นมานะครับผมอันนี้อาจจะเป็น quick win ที่ช่วยให้ธุรกิจประเภทนี้เกิดขึ้นได้แล้วก็ทำให้ธุรกิจประเภทนี้ดำรงอยู่ต่อไปได้สำหรับกิจกรรมที่มีอยู่นะฮะแต่ว่าถ้ามองในเชิงของภาพในเรื่องภาพยนตร์ทั้งหมดจริงๆมีประเด็นอีกเยอะที่ยังสามารถพูดคุยได้ในเชิงของอุตสาหกรรมภาพยนตร์
อืม
ปัญหาของโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กเนี่ยมันคือเรื่องใบอนุญาตนะฮะอย่างที่ได้เรียนให้ทราบว่าเขามีปัญหาเรื่องใบอนุญาตในการใช้อาคารนะครับผมแต่มันไม่เพียงแค่นั้นจริงๆคือมันยังมีใบอนุญาตอื่นๆที่กฎหมายที่โรงภาพยนตร์ขนาดเล็กต้องรับภาระแล้วก็กลายเป็นต้นทุน
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เพียงแค่แบบ micro cinema เท่านั้นแต่ถ้าเราไปดูพวกโรงภาพยนตร์แบบ stand alone ที่อยู่ในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยฮะ point สำคัญคือการสู้ในเรื่องของต้นทุน ของการฉายหนัง ซึ่งต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมันมีจากหลายปัจจัยหนึ่งในนั้นคือพวกใบอนุญาตทั้งหลายเช่นใบอนุญาตนำเข้าหนังมาฉายที่ต้องมีการขออนุญาตนำเข้าหนังเขาก็ต้องทำเรื่องขออนุญาตหนึ่งแล้วพอได้หนังมาจากสายหนังแล้วเนี่ยมันก็มีความยุ่งยากอีกว่าเขาอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มขึ้นในการพวกขนส่งหนังหรือว่าการย้ายหนังจากที่นึงไปอีกที่นึงก็มีต้นทุนหมดทั้งที่จริงๆว่าหนังสมัยนี้มันใช้เป็น อิเล็กทรอนิกส์ไฟล์หมดแล้วนะฮะมันความยุ่งยากมันควรจะน้อยลงหรือเปล่านะฮะ การที่ต้องแบบว่าโรงหนังก็จะต้องมีการปฏิบัติตามมาตรฐานและเงื่อนไขตามใบอนุญาตต่างๆซึ่งของพวกนี้มันกลายเป็นสิ่งที่สร้างขั้นตอนแล้วก็ภาระหน้าที่ให้กับผู้ประกอบธุรกิจโรงภาพยนตร์เหมือนกันนะฮะคือนอกจากการทบทวนเรื่องกฎหมายควบคุมอาคารแล้วอีกอันนึงที่จริงๆควรทบทวนแล้วก็ควรจริงจังมากพอๆกันก็คือพระราชบัญญัติภาพยนตร์นะครับผมปัจจุบันซึ่งเห็นได้ว่าพรบนี้มันมีปัญหาหลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องกันทั้งเรื่องการขอใบอนุญาตนำเข้าหนังมาฉายซึ่งเราก็มักจะมีการตั้งคำถามเหมือนกันว่าทำไม หนังต่างประเทศถึงต้องถูกกำหนด ตรวจสอบต้องมีเข้าผ่านกองเซ็นเซอร์นะฮะหรือว่าหนังไทยอย่างเงี้ยการให้เรตติ้งอย่างเงี้ยจริงๆคือมันก็มีคำถามหลายๆครั้งที่พูดถึงผู้ให้เรตติ้งอย่างที่ผ่านมาก็มีหนังเรื่องนึงที่ สู้คดีกันมายาวนานกว่าจะได้นำมาฉายก็เป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันที่สะท้อนว่าการเข้ามาควบคุมภาพยนตร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นความจำเป็นในยุคปัจจุบันนะฮะแต่สิ่งที่ควรจะทำก็คือการให้ information กับผู้ดูว่าหนังเรื่องนี้ มีปัญหาอะไรไหมเช่นมีความรุนแรงไหมพูดเรื่องเพศไหมคล้ายๆกับให้ผู้ประกอบธุรกิจเขา self control ตัวเองครับคล้ายๆกับธุรกิจภาพธุรกิจโทรทัศน์ปัจจุบันที่มักจะมีคำแนะนำสำหรับผู้ดูนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีที่ดีนะครับผม กับอีกอันหนึ่งที่อาจจะต้องดูคือถ้าเราต้องการส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วก็ ส่งออกวัฒนธรรมแบบซอฟต์พาวเวอร์แบบรัฐบาลบอกเนี่ย พรบฉบับนี้มีธุรกิจหลายๆอย่างที่มันล้าสมัยไปแล้วเช่นโรงเช่า ร้านเช่าภาพยนตร์ร้านเช่าหนังเนี่ยปัจจุบันมันตายเกือบหมดแล้ว
อืม
ในขณะเดียวกันการกำกับดูแลธุรกิจบางอย่างเช่น เกมก็อยู่ภายใต้พรบนี้เหมือนกันแต่เงื่อนไขของพรบนี้มันก็อาจจะล้าสมัยสำหรับการดูแลธุรกิจประเภทเกมนะครับผม
อืมค่ะ ก็พอจะมองเห็นปัญหานะคะเรื่องของการทบทวนกฎหมายทั้งกฎหมายควบคุมอาคารแล้วก็พรบที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ก็หลายเรื่องเลยนะคะมีรายละเอียดเยอะเลยเหมือนกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาพยนตร์แล้วก็กระทบกับผู้ประกอบการแล้วก็กระทบกับธุรกิจแล้วก็อุตสาหกรรมของภาพยนตร์ด้วยนะคะทีนี้ตอนนี้เนี่ยมาถึงสถานการณ์ในเวลานี้เนี่ยค่ะ มีข้อเสนอจากทาง TDRI หลายเรื่องแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการทบทวนแล้วก็การไปแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนแปลงไม่แก้ไขกฎระเบียบเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเสียโอกาสในหลายๆด้านด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้พอมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะความจำเป็นหรือว่าสิ่งที่มีอยู่ณเวลานี้ที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ให้เดินหน้าต่อไปได้เนี่ยควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของกฎระเบียบหรือว่าควรจะต้องผลักดันกฎระเบียบหรือกฎหมายอะไรมากไปกว่าที่วันนี้ได้เล่าให้ฟังอีกบ้างไหมคะคุณเขมพัฒน์คะ
ครับผม อันเนี้ยที่เราพูดเนี่ยเราพูดถึงในมุมของภาพยนตร์ที่เอามาฉายแล้วเนาะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะอย่างนั้นแล้วก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวอาคารที่มันเป็นตัวฉายภาพยนตร์แต่พอเวลาเราไปพูดอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทั้งหมดเนี่ยเราต้องพูดเลยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนที่มีปัญหาบ่อยๆมักจะเป็นเรื่องของต้นน้ำเช่นขออนุญาตถ่ายทำภาพยนตร์อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเหมือนกันที่เราอาจจะอยากพูดว่าประเทศไทยเนี่ยมี
ค่ะ อืม
เรื่องใบอนุญาตอย่างที่เรียนให้ผู้ฟังแล้วก็คุณปวีณมัยทราบในช่วงต้นนะว่าเรามีใบอนุญาตที่มันซับซ้อนกันมาก ซ้ำกันแล้วก็ซ้อนทับกันเป็นระบบจนมันกลายเป็น โครงข่ายที่มันทำให้เกิดความยุ่งยากในการทำงานนะฮะ เวลากองถ่ายต่างประเทศเนี่ยฮะเขาจะมาขอถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยอย่างเงี้ยฮะเงื่อนไขการขออนุญาตเยอะมาก ทั้งในแง่ของการที่ต้องขออนุญาตต่อกรมการท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นผู้ดูแลตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์เหมือนกันเป็นอีกขาหนึ่งนอกจากกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ เขายังต้องขอกับคนอื่นๆอีกเช่นก็ต้องขอกับกรมการศาสนาถ้าไปขอถ่ายในวัดนะฮะต้องขอกันกับ กรมอุทยานถ้าไปขอถ่ายในพื้นที่อุทยานถ้าปิดถนนถ่ายต้องขอกับกทมและเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้เราจะเห็นได้เลยว่าเงื่อนไขการขออนุญาตซับซ้อนมากแล้วมันมีการที่ต้องมาติดต่อคนจำนวนมาก ปัญหาของประเทศไทยคือเวลาเราพูดถึงเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยเราไม่เคยคำนึงถึงเรื่องการให้บริการแบบ one stop จริงๆคือขอณจุดเดียวเลยแล้วที่เหลือเราประสานงานกันให้เขาอำนวยความสะดวกให้เขาเรายังไม่เคยคิดเรื่องนี้นะฮะ อันนี้คือในช่วงของกะต้นน้ำทั้งที่จริงๆแล้วในส่วนของกะต้นน้ำเนี่ยอันนี้สำคัญเพราะว่าการที่มาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศเนี่ยมันคือการดึงดูดการ ท่องเที่ยวดึงดูดทั้งให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายเข้ามาเที่ยวในประเทศแล้วก็ดึงดูดให้มีการมาถ่ายทำภาพยนตร์เพิ่มอีกในประเทศไทยนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องกลับมาพิจารณาเหมือนกันนะฮะทีนี้พอเวลาเราพูดถึงต้นน้ำไปแล้วเราพูดถึงกลางน้ำนะฮะ เรื่องกลางน้ำเนี่ยปัญหาอีกสำคัญอย่างหนึ่งคือเวลาเราเอาภาพยนตร์มาฉายนะครับถ้าเป็นการนำเข้าภาพยนตร์ต่างประเทศมาฉายอย่างเงี้ยหลายเงื่อนไขมากที่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราต้องขอใบอนุญาตต้องขอจัดเรตติ้งต้องมีการสกรีนบทให้เขาตรวจบทก่อน ซึ่งอันนี้จริงๆมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันว่า ถ้าการรอการทำเงื่อนไขพวกนี้บางทีมันทำให้เกิดความล่าช้าเสียเวลาหรือบางทีกลายเป็นหนังขนาดใหญ่เนี่ยเราต้องใช้คนเป็นเหมือนเอเจนซี่ที่คอยทำงานประจำให้กับเราซึ่งตรงนี้ก็เป็นต้นทุนนะฮะในการที่จะทำให้เราเอาหนังเข้ามาได้อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันแล้วอาจจะกระทบกับสิ่งที่เราพูดต่อมาก็คือโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กในส่วนของปลายน้ำโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กอาจจะไม่ได้มีความสามารถหรือมีเอเจนซี่มากพอที่เขาจะมาช่วย ที่มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะจ้างเอเจนซี่มาช่วยในเรื่องการทำเรื่องเอกสารพวกนี้นะฮะการขอมันก็เลยอาจจะยุ่งยากนะครับผม อันนี้คือปัญหาที่พยายามสะท้อนให้เห็นว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์เรามีปัญหายังไงนะครับ
ค่ะก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกฎระเบียบที่ใช้มาตั้งแต่ในสมัยนานมาแล้วนะคะปัจจุบันก็ยังเป็นแบบเดิมก็เลยทำให้ไม่ทันสถานการณ์แล้วก็กลายเป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจของผู้ประกอบการในธุรกิจภาพยนตร์ด้วยนะคะวันนี้ก็ได้เห็นถึงภาพสะท้อนนะคะสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้แล้วก็กฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งเรื่องของกฎหมายคุมโรงหนังแล้วก็วันนี้คุณเขมพัฒน์เล่าให้ฟังถึงภาพใหญ่ด้วยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะถึงสิ่งที่ตอนนี้ผู้ที่อยู่ในแวดวงการถ่ายทำภาพยนตร์ผลิตภาพยนตร์เจออยู่นะคะแล้วก็สิ่งที่คงต้องขับเคลื่อนไปก็คือการปรับลดกฎระเบียบหรือว่ากฎหมายต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับอุตสาหกรรมให้ได้มากที่สุดด้วยนะคะทีนี้ TDRI เนี่ยยังจะมีเรื่องของผลงานวิจัยหรือว่าจะต่อยอดงานวิจัยจากครั้งนี้ต่อไปยังไงบ้างไหมคะ
ครับจริงๆที่เราคิดว่าอาจจะมีการทำต่อไปคืออาจจะเป็นของตัวคล้ายๆกับเหมือนเป็น suggestion ในเชิงของบทความขนาดสั้นนะฮะ
อืมค่ะ
ตอนนี้เนี่ย TDRI ก็กำลังอยู่ในช่วงของการ work อยู่ว่าเราจะพยายามรวมกลุ่มของปัญหาที่เกี่ยวกับการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ยังไงได้บ้างนะครับผม
อืมค่ะได้ค่ะเดี๋ยวคงจะได้ติดตามต่อนะคะสำหรับผลงานวิชาการของ TDRI นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเขมพัฒน์ไว้รบกวนใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับผมขอบพระคุณคุณปวีณมัยและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้คุยกันกับคุณเขมพัฒน์ทฤษฎีคุณนะคะนักวิจัยอาวุโส ด้านกฎหมายเพื่อการพัฒนาของ TDRI ค่ะพาเราไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายคุมโรงหนังยังตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะเป็นคำถามตัวใหญ่ๆเลยนะคะซึ่งวันนี้คุณเขมพัฒน์ก็ชี้ให้เห็นนะคะว่ามีกรณีที่มีโรงหนังขนาดเล็กนะคะที่ปิดตัวลงไปเนี่ยพอไปดูแล้วเนี่ยก็คือเขาประกอบธุรกิจไม่ได้ก็อาจจะมีเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆนะคะที่จะต้องมีการขออนุญาตหรือว่าการตั้งโรงภาพยนตร์นี่นะคะก็จะมีกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็มีคำถามว่ามีความจำเป็นของการมีข้อกฎหมายในสมัยนี้เนี่ยจริงหรือเปล่านะคะหรือว่าควรจะลดทอนหรือว่าปรับเปลี่ยนกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไรได้บ้างนะคะขณะเดียวกันทาง TDRI ก็มีข้อเสนอนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายเรื่องนะคะทั้งเรื่องของการทบทวนกฎหมายควบคุมอาคารเรื่องของพรบภาพยนตร์นะคะแล้วก็เรื่องของการสะท้อนปัญหาใบอนุญาตที่ยังทับซ้อนกันอยู่ที่เป็นอุปสรรคสำหรับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ด้วยนะคะเดี๋ยวคงจะได้ติดตามเรื่องนี้กันต่อค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะคุณผู้ฟังพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ